สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้เราสิมาคุยกันเรื่องกรองโซล่านะครับ เคยมีไผเจอปัญหาบ่ครับว่า อ่า ไฟโชว์ให้เปลี่ยนกรองโซล่าแล้วนะครับ พอเราเปลี่ยนกรองโซล่าแล้วแล้วบัดนี้ไฟโชว์มันบ่หาย อ่าเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งไปนำกันครับ อันนี้เป็นของ Toyota Revo นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นกรองโซล่านะครับ อันดับแรกเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปเปิด อ่า เปิดกุญแจก่อนครับ เปิดกุญแจไปที่ on ก่อนนะครับเนาะครับผม บิดกุญแจไปที่ on บ่ได้สตาร์ทเด้ครับ บิดแค่ไปที่ on ซื่อๆครับ แล้วก็เห็นบ่ครับ อันนี้คือไฟกล่องโซล่านะครับ นี่คือไฟกล่องโซล่ามันโชว์ครับ เดี๋ยวจั่งใดบัดนี้เรากลับไปที่ตัวของกล่องโซล่าของเรานะครับ อันนี้คือกล่องโซล่าของเรานะครับ แล้วก็เราก็สิมาถอดปลั๊กตัวนี้นะครับพอเราเปิดสวิตช์ไปที่ on แล้วแล้วครับเราสิมาถอดปลั๊กตัวนี้นะครับ ถอดปลั๊กตัวนี้ ปลั๊กตัวนี้มันจะถอดยากนิดนึงนะครับคันผู้ใดบ่เคยถอดนะครับ ให้เราดัน ให้เราดันตัวนี้นะครับ ดันตัวนี้ลงไปครับ ดันตัวนี้ลงไปครับ แล้วก็ใส่ไขควงปากแบนจั่งซี้แหละครับ ซอย ซอยดัน ซอยดันเงี่ยงตัวนี้ออกมาครับ นี่ครับ ดันเงี่ยงตัวนี้ออกมาครับครับ นี่ ครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมปลดก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมถอดก่อน นี่ครับ ถอดออกมาได้แล้วครับ ง่ายๆครับ แล้วคันเข้าไปกดดึงกดดึงสั่นมันมันบ่ออกนะครับเราต้องใส่ไขควงปากแบนจั่งซี้ครับ ซอยดันออกมานะครับ แล้วก็เรากลับไปที่ของเครื่องของเราคือเก่าครับ ปิดเครื่องครับ อ่า ปิดสวิตช์ครับมันปิดเครื่องโทษที อ่า ปิดเครื่องแล้วก็ เปิดใหม่ครับ อ่า ไฟยังโชว์อยู่นะครับ ไฟมันยังโชว์อยู่ บัดนี้เรากลับไปที่กล่องโซล่าของเรากลับมาที่กล่องโซล่าแล้วก็มาเสียบปลั๊กมันครับ อ่า เรียบร้อยเสียบปลั๊กแล้วเราไปเบิ่งครับ เบิ่งว่าไฟมันจะหายบ่อ่า นี่ครับ ไฟ ไฟหายไปแล้วครับ ปิดเครื่อง เปิดใหม่ เห็นบ่ครับ ไฟกรองโซล่าหายไปแล้ว เรียบร้อยครับ ไฟกรองโซล่าของเราก็ดับไปแล้วเรียบร้อย หาลางคนเจอไฟ ไฟโชว์หน้าจอจั่งซี้ครับ บ่ต้องฟ้าวไปตกใจเด้อครับบ่ต้องฟ้าวตกใจ ถามช่างก่อนก็ได้ครับ ถามช่างก่อนก็ได้ หรือว่าเราค้นหาข้อมูลใน YouTube ก็ได้ครับ คือจั่งเปลี่ยนกรองโซล่าจั่งซี้ครับ เปลี่ยนกรองโซล่าจั่งซี้เราสามารถเปลี่ยนเอง เปลี่ยนเองก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดบ่เป็นเราก็เอาไปให้ช่างเนาะครับเนาะ เรื่องพวกเครื่องยอกเครื่องยนต์จั่งซี้ครับ อันใดที่เราบ่ควรเสี่ยงเราก็บ่ต้องเสี่ยงนะครับ อันใดที่เรารู้อยู่เฮ็ดเป็นเราก็เฮ็ดเองก่อนก็ได้ครับ คือจั่งเปลี่ยนกรองโซล่าจั่งซี้ล่ะครับ เปลี่ยนกรองโซล่าจั่งซี้ ไฟมันโชว์จั่งซี้ครับ อันนี้มันก็ง่ายง่ายเนาะครับ บ่บ่ได้ยากอิหยัง แต่ว่าคันเป็นซุม อ่า ผู้หญิงก็บ่แนะนำเนาะครับเนาะ ให้เอาเข้าไปหาช่างหรือว่า อ่า สอบถามคนรู้เนาะครับ หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับหลายหลายคนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลก์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นำแหน่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อต่อไป ขอบคุณครับ